วงสองนะครับผมชื่อจะขึ้นอยู่ตรงนี้ไม่รู้ขึ้นไปขึ้นชี้ก่อน มาดูกันนะครับว่าอันนี้คือลายเทาแล้วก็ด้านหลังจะมีสุ่มนะครับเหมือนเดิม
ไลกาครับ ไลกาครับ
โอเคตัวจำเป็น
พี่วิวได้ไปหนึ่งแล้วครับพี่
ใครว่าลงเทาได้หนึ่งแล้วแหละ
พี่วิว ไม่เปิดได้ไม่มีแรงเปิดแล้วอ่ะ
ทำไม่มีแรงครับผม
ไม่มีแรงแล้ว
ก็เดี๋ยวกล่องสองก็ออกคลีใจเย็นดิ
ออกคลิป เอ้ยปล่อยเวทเอาไป
เฮ้ย
เอ้ยมาทั้งแผ่นกูเลย
เอาไหมพี่ก็นั่งงั้นเดี๋ยวผมเอาขึ้นตรงนี้ก็ได้
ไม่ปืนน้องไม่ปืน
เอาขึ้นตรงนี้
อะไรวะ
มา
เอาเมนนะเมน
ไปได้ไปได้
เดี๋ยวแยก เผื่อ DSR ออกนะครับผม
เป็นเลยครับ
ถ้าเกิดว่าอันนี้แล้วเนี่ยคือใส่ในนี้นะใส่นี้จะได้ไม่งงนะครับอะไรช่องฉีกแล้ว
มาแล้วครับแซมเบรส
ผมเป็นมือใหม่นะผมเป็นมือใหม่
นี่แยก
นี่คือไม่มีการ์ดนะถูกไหม
ไหนพี่
ถูกต้องตอก
นี่คือไม่มีการ์ดเลยนะ
ไม่เป็นไรมีให้พี่ยืม
ถูกต้องตอก
เฮ้ยแล้วพี่อะไรฉันมาทำไม
ม่วงอยู่ริมแล้วนะ
ไม่ใส่คลิปอยู่ใส่คลิปอยู่
ม่วงอยู่ริมแล้ว
อย่าเล่แยกสีด้วยเดี๋ยวไม่
เอ้ยเป็นเพื่อนเราพี่
เดี๋ยว
เป็นเรา
อันนี้อะไรนี่เทาเทาอยู่ริมสุดนี้นะค่อยๆดูน้องค่อยๆดูนี่ม่วง
อ่ะ
ม่วงแดงเหลือง
อย่างนี้เหรอ ยกให้พี่ ยกให้พี่เลี้ยงเลย
เนี่ยครับพี่เป็นชอช้างอยู่
โอเคแดง
มาแล้วครับเขียว
เทาเทาม่วง คุณแค่ดูเนชั่น
อย่าแล้วดูไม่ออก
เดี๋ยวบอกนิดนึง ไอช่วยแยกไอไม่แยกไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดออก SP อ่ะช่วยมาตั้งข้างบนหน่อยอย่างน้อยอ่ะ
ไปบนไปบนไปบน
SP ช่วยมาตั้งข้างบนนะอย่าไปรวมอย่างนี้ออก
แน่นอน
SP อ่ะตั้งบนเลยบนเขียว
เรเออกูล
อย่างน้อยอย่างแค่นี้พอไม่ซ้อนเขียว
นี่นะ อ๋อซ้อนไปเลยนะ
เพราะมันแยกสีอยู่ มันแยกสีอยู่
ผมวิ่งไปดีกว่า
อันนี้สีม่วงอันนี้ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรถ้าเกิดเป็น full art เป็น frame rare ก็คือว่าเอาแยกขึ้นข้างบนแค่นั้นแหละ
อันนี้เราก็เนมไปถูกนะ
ก่อนช่วยเอาไปตั้งในหลังบ้านแล้วก็เปิดในไอ้ซิงเปิดน้ำนิดนึงนะ
เฮ้ยตั้มตั้มไม่ตั้ม
คือมันเรียงตามชื่อเลยถูกไหม
ตามชื่อแคน
ไม่มันดูแค่ตรงนี้นี่
ใช่ไหมชื่อ
ใช่ดูแค่แถบดูแค่แถบ
ยิงก็เลยหมดแล้วเนี่ยเป็นงานน้องเป็นงานหน่อยเป็นงานหน่อย
ดูสีอ่ะดูสีอ่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่มาเปิด
อยากปั้นเด็ก
ให้ผมอยู่นอกกล้องนี่ก็ดีแล้ว
ไม่เป็นไรน้องปั้นเด็ก
ทำไมเสียงคนที่เปิดฝั่งซ้ายเปลี่ยนไปนะครับผมแน่นอนมือใหม่หัดเปิดครับผม หาค่า EXP ในการเปิด
อันนี้
อันนี้คือ frame rare โอเคอันนี้ถูกต้อง
โอเค
นะครับถูกต้องเลยสีเหลืองออกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วด้วย
กล่องหนึ่งกล่องจะมี frame rare ประมาณ 6-7 ใบนะครับผม
เข้าใจเลยครับ
นี่ครับสีเหลืองมาอีกแล้ว
โอ้ยสีเหลืองแตกสองแล้ว
อีกเจ้า สีเช่า
ต้องเอาสีอะไร
แดง
เอา
พี่จะว่า พี่ว่าไม่เก่ง
ใจเย็นนี่บอกเก่ง
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้เทานี่เทาอยู่นี่ มันมีวงกลม5วงอยู่นี่หว่าเออเรียงวงกลมตาม5วงนะ
เป็นตัว
ก็เก่งมากออเดอร์
ออเดอร์
ลูกเกียร์
เหลือง
แล้วแต่คนอื่นพวกอะไร
เป็นศิลปะเล่น
ใช่ถ้าเป็นศิลปะเล่นก็เก่ง คนอื่นเล่นกูไม่
หมดแล้วไหม1 2 3 4หมดแล้วเนาะ
คนแรก6ใบ
หมดแล้วนะ
โซเคียอยู่ไหนนะ
ก็พวกคนไม่พูด
อ่ะนะครับเห็นไหมฮะ1จะออก6ใบนะครับตอนนี้แดงยังไม่ออกนะครับผมแดงไม่ออกที่เหลือออกมาแล้วนะครับมาวงมากล่อง2กันต่อนะครับผม เรามาลุ้นหลังกล่องกันนะครับเหมือนเดิมนะครับจะมีสุ่มนะจ๊ะ
เราก็เดินที่เดินเดินเอพีโอที่
ไม่ใช่ก่อนชัย
คลีน้องแดงนะครับผม
ไม่ใช่น้องแดง
คลีน้องแดง
แดง
ไม่มีสีครับ
แล้วไปไหนพุ้ยมันไม่ได้เลย
มาบรรยากร
เดี๋ยวมัน
อ๋อมันตั้งบนหัวตามสีใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเขาจะได้เด็กที่ว่าเขามาดูคลิปเขาจะได้รู้ว่าอ๋อวงของเขาอะอะไรออกนะครับ
อันนี้อะไรนี่
ไม่นี่ของป้อง อันนี้หนึ่งกล่อง ที่เหลือปิดอย่างนี้เลยโอเค อ่ะแบบนี้อ่ะต่อกันเลยอ่ะคนละนิดคนละหน่อยครับผม
รถปีเน็ตไอ้รถปีเน็ต
เขาจะออกไม่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเขาน่าจะมาเรียกเองน้องไปเลย
รถคันสีแดงของผมไหม
เด็กบอลเร็วอีกแล้ว
เฮ้ยทำไม
เดี๋ยวมึงเป็นตัวปัญหา
เดี๋ยวพี่บอก
ขอโทษ
แกแล้วแกอยากให้เรียกพี่ดีแกไม่รู้เป็นโน่นเป็นเรื่องของบ้านนู้น
ไอ้ห้องยาวไหม
ไม่
ไม่ใช่หรือมีแล้ว
เอาไปอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่ใช่อ่ะ
พี่เอ็มถ้าเกิดจะออกบอกนะรถของเด็กนะ โอเค
สีเหลือง
เราเก็บไว้ให้กูเป็นแชมเปี้ยนไฟ
สีนี่อยู่ไหม
แล้ว
ตัวพายนี่
พี่จะเอาพี่จะบอกนะ
เอา
ได้ออก แล้วออกแล้ว
แล้วพี่ออกไปแล้วพี่ทำงาน
พี่ออกแล้วพี่ทำ พี่ออกพี่ก็จะเสีย
แล้วโรคจิต
ก็อยากจะบอก
สีเหลือง
ตั้งแต่มัน
อันนี้ไปอยู่ไหนนี่
กูเล่นแบบนี้ตั้งแต่
อ๋อแล้วก็เดนพาย
ไม่เขียนเลย
ทำไมพวกเอฟเฟรมเลยไปอยู่ที่สองคนนี้เพวะเปิดไม่ค่อยได้เลย
2 ชั่วโมงกว่าไอ้เหี้ย
ไม่น่าเลยครับ
นี่คุณคุณนะครับ
แน่นอนสกิลแบกการสำคัญ
คุณเหมือนอยู่ในงูเลย
เฮ้ย
ที่ปี
มันมีงู
เอ๊ะ
อ้าวออกแล้วออกสักทีสีเทาน้องหูแมว
โอ้ยพาย
โอ้เสิร์ฟ
วันรอ
อะไรชาร์จกี่ไว้อะ
เอ้ยอะไรว่าพี่ดี
อ้าวแดงแตกแล้ว
สีเหลือง
แตกสักทีใบแรกนะครับ
แล้วอะไรนะทำมือถือเล่นกับพี่ดีครับ
เอ้า สโตเกีย
สีม่วง
ต้องสาม
อยู่นี่ใช่ไหม
สีเทาสีเขียว
แล้วก็ดาวเดบาย
ดา
เอาตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ของที่สอง
ดิส ไร
มันต้องออกประมาณ6ถึง 7ใบ1
ตัว
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอ้าเหลืออีกประมาณ1 ถึง 2ใบแล้วนะครับ
โอ้ย
สีม่วง
ตาย
เอ้าดาจีเวล มาแล้ว
เมื่อกี้ไม่ออก
สวยจัดเลย
เมื่อกี้ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออก
วงสองออกดาจีเวล
กับดราก้อนเดบาย
แต่ว่าใบของยุทธเบิร์กไม่ออกเลยแต่ว่า
ไม่ของชุดเบิร์ด ใจเย็นยังมีอีกสองกอง
โอ้มาอีกแล้ว
หมดแล้ว
เล่นแม่งเลย
3 3 4 10 13โอเคเรียบร้อย
ครบแล้วนะโอเค
เจ๋ง
เหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
แน่นอน
แดง
ฮะ
เหลือง
แวนคิกโอเวอร์ตีไว้อย่างไร
โอเคขอต่อก็แป๊บนึง
แล้วพี่ดีทำคาบุโตะ
ให้มันสวยๆนะครับผมให้มัน
โอ้ทิกเกอร์
ต่อก็ได้
100 ล้านแวน
สวย
ขยับไปได้ไหม
การ์ด
ๆโอเค
แล้วก็
อ่ะกล่องที่สามอันนี้เสร็จแล้วใส่นี้เลยปิดผนึก
อย่าทำลายลูกโคตรดิ ไม่ใช่ไปไฮเปอร์ไฮเปอร์นะเป็นเวอร์ควาย
จะได้ไม่งง ไม่ปน
ไม่อยากซื้อเลย
ผมไม่เชียร์ที่ซื้อแต่พี่เคนแบบชอบไรเดอร์แกบอกแกไม่เอาพี่
สองห้า ได้สอง หนึ่งตัวนะครับ
เอาเลยแครอท
อยากลอง
พี่เซลเวอร์ผมดันเดม
อ่ะกล่องที่สาม
ไอ้เหี้ยนี่ใจได้
หลังกล่องอะไรเอ่ย
บอกแล้วคุณอย่าพูดเขาวิ่งกับผม
ไอ
นี่คุณเป็นคนแรกนะที่คุณโดนคิกโอเวอร์แต่คุณเล่นการ์ดไทยเนี่ย
อ้าวน้องแดงแตกแล้ว
ทำได้ผมวะ
เฮ้ย
เปิด
เฮ้ย
น้องแดง
ทิกเกอร์สองใบเลยนะ
แน่นอน
อ่ะ
ชอบ
ฝั่งนี้เลย
แต่สี่ใบมันต้อง300แล้วเปล่า
เอ๊ะ คอน และ
อ๋อให้เดมเปล่า
ครอสโอเวอร์เดรส
ให้เดมเปล่าให้เดมเปล่าอยากได้เดมนะ
แน่นอน
โดนนะโดนนะให้เดม
แวนการ์ด
เอาไม่กะเอาขี้มาดิ
คีเลยดี
เอามาถึงก็แตกเลยนะครับ
เฮ้ยมาถึงก็แตกเลย
เขียว
ข้างหรือเปล่า
แดงโอเค
จากมือ
ยังออกบ้างนะครับผม
ขอการ์ดสองใบ จากมือไม่
เฮ้ยไม่แตกดิ
ผมก็ว่า
เอาไม่ใช่เหรอ
มันมี
ไม่เห็นมันเป็นขอบไปเมื่อกี้
สาม พีจีเนาะ
ไม่มันต้องดูตรงหนังสือนี่
อ๋อโอเค
มันจะไม่มีสีขาว
ไม่หรอกมันจะเป็น full art ง่ายๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษครับมือใหม่ครับ
ปิดแล้ว
ด้วยอันนี้สีเหลือง
มันเป็นแดงให้วงแรกได้หรูไปไม่มีปัญหา
ปิดแล้วปิดแล้วไม่ต้องชนะหรอกปิดแล้ว
ปิดไรน้องปิดไรกูปิดไร
ครับผม
ปิดแล้วดูปิดแล้วโดนปิดแล้วเนี่ย
กูปิดไรน้องปิดไร
ปิดอะไรดีวะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็มาเปล่ามันอาจจะหยบหยบอยู่
อะไรดีอะ
หยบหยบ
คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
แล้วพี่บอกไหม
ฟังดูเก่งนะ
ยูสเบิร์ก
ดิสมือใบไหนดีวะ
คือเรารักคุณครบใช่ไหม
คิดเยอะ
เรารักคุณครบใช่ไหม
อันนี้ไหนนี่
ดิสลุงแม่ง
อันนี้เฟรมแรสีอะไรวะเหลือง
นี่
โอ้เหลืองออกอีกแล้ว
ไม่มีสีเมื่อ
เอ้ยทำไมแดงน้อยจัง
แต่รอกมาก
โอ้ผมไม่ได้ลงไง
เพราะ ใช่ใช่ใช่พอเป็นวงหนึ่งแล้วของหรูเกิน
แปดออเดอร์
แล้วเดียสเอาออกไหม
ยังเลยครับไม่แตก
จัว ทิ้ง
อ้าว
แล้วก็
frame rare ม่วง
ตัวบาบายแม่งเลยไม่นั่น
ก่อนอย่าง DFR FFR ยังไม่ออกเลย
โอ้ถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันไม่แพงหรอกใบเท่าไหร่นะครับ
บานยังไงล่ะ
2,000 บวกบวก
ไอลัมเพจเลย
บานเลยอะไร
2,000 บวกบวก
บานเลย
ไม่กดสกิลเปิดกองเล่นไม่ได้ด้วย
เฮีย
มันต้องแพงอยู่ป่ะเพราะว่ามันใช้ยาอยู่ในปัจจุบันไหมอ่ะ
เพราะเปิดไม่เจอไดโนเสาร์แล้วมันจะชิบหาย
ใช่แล้ว
โอเคเปิดให้ได้
ไม่
ผมเคยทำกับปรเมศไปแล้วผมไม่ได้ทำกับคุณก็ได้ ผมไม่ทำดีกว่า สาธุอีแม่งใหญ่ได้เช็คได้ไดโนเสาร์นะไอ้เวน
โอ้ frame rare สีเหลือง
ตีเกียร์สามไปตีเกียร์สองดีกว่าแล้วก็ขวา
ไม่รู้
หนึ่ง
อืม
อ๋อนี่ frame rare นี่ออกแล้ว frame rare ม่วงอย่างเนี้ยคือ
อ๋อ มันอยู่ด้านหน้าเหรอผมรู้ว่าด้านหน้ามันไม่ใช่ไง
full art มัน full art ไงเนี่ย
ไม่มันสุก
เปิดสอง
โอเคโอเค
มันสุก
ใบดิ
มัน full art
อ๋อ
ก็มีสามโอ้ย
ก็อยู่ด้านหน้าเหรอใช่เหรอ
ใช่มันอยู่ด้านหน้าเพื่อนเลยเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่อย่างนี้เลย
ลุงจ๋า
ไม่ป้องกัน
อ่าใช่มัน
หนึ่งคีนะ
bug ไอ้นั้น bug
ไม่สกันด้วยเพราะคีมันจะติดกันอยู่โดนดับเบิลคีกูแน่
อ๋อมันเป็น FFR มันอยู่หน้าไง
ไม่ใช่เอ็มอาร์อยู่หลังพี่ก็เปิดอยู่หลังนี่
FFR
อ๋อไอ้แบบขอบทองนี่เหรอ
ผมแค่ 13 นะ 13เองนะ
ใช่ FFR
อ๋อ
ไม่ป้องกัน
เบิ้ลคีนะ
โอเค
เออเห็นมันอยู่ด้านหน้าผมงง
ยูทิกเกอร์แปลกๆออกขวาเอ้ยมันดีแน่ออกซ้าย
กระรอกไม่ปัจจุบันปั้นพลัง
20 ก่อนรอเกม
น่าจะเหลือไม่กี่ซองแล้วนะครับจะจบแล้ววงนี้
ใกล้ถึงปลายทางแล้ว
มีไก่อยู่แล้วแหละกู
ใกล้ถึงแล้วปลายทางนะแต่แยกคอมพิว
เพอร์เฟกต์
คิดไปแล้วบ้าน่ะคีเดียวไม่ให้กู
จบ
ทิ้ง
มันจะมีอะไรได้มือใบเดียว
เขียว
ไรหนึ่งวันหน้ากี่ว่า
เขียว
ไม่มือใบเดียวมันจะทำอะไรได้
เปิดเจ็ดใบ
เหลืองแล้วก็สโตน
เปิดเจสเลย
เปิดเยส
คุณไปเปิดเจสทำไม
ไปแล้ว
เพราก้อนเลย
เรียก็ไม่มีมือก็ใบเดียวจะชนะกูได้ไงมันไม่
ล็อกอากูด
รองอากูล
ได้
ตัวดีไหม
ไอ้หยิบไปไหน
ดี
ตัวดีไง
ต้องใส่สี่
อุ้ย
เดี๋ยวหน้าสองตัวเหรอ
ตัวดียันภาคล่าสุด
เบรฟ
ร้องอากูแต่ถ้าร้านอากูนี่แบทแมนนะครับผม
13
เอ้าอย่าเหลือส่งท้ายเหรออ่ะ
13อ่ะ
ดูดิ
วันหนึ่งเลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีแสดงว่า frame rare ออกมาแล้วนะครับ 1 2 3
อย่าให้ชนะกับด้วย
เฮีย
ชนพัฒน์ได้
4 1 2 3 4 5
ได้แล้วโอเวอร์ทิกเกอร์
9 10 11 12 13 14
เฮ้ยกองมันไม่รู้ไง
กระรอกมาก
โอ้โห
โอ้โหสีม่วงอย่างเยอะ
ในโอเวอร์
15 16 17 18 19 20อ่ะก็
13
โอเคครบแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้
เท่าเดิมเลยเท่าเดิม
เดี๋ยวเท่าเดิม
ตี 13
เซ็ง
อ่ะกล่องสุดท้ายกัน
มีชิคได้เลยเมื่อกี้ลืมแล้ว เพอร์โซนาอะไรคืออะไรวะ
ทิ้งได้ไปเดียว
มีโยอุตส่าห์ซื้อแกล้งเขานะ
DSR ไม่แตกนะครับผม
ก็เพอร์โซนาอะไรไง
คือถ้าเอาข้าวเปิดก่อนได้คิดผิดมาแล้ว
หรือจะอยู่ในกล่องนี้
เออออเดอร์
ต้องมาดูกัน
เด็กแว้น
หรือจะอยู่ในกล่องนี้ด้านหลังได้อะไรก่อนคลิแดงไหมถ้าคลิแดงก็ครบ4ไปเลย คลิเหลือง
โอ้เช็คออเดอร์
อ่ะ
ว่าย ไหนๆมันก็ตกแล้ว
เขาโดนเด็ก
ตัวมีสาย3 เลย
ใบนั้นอะดีนะ
ไปนั่นแหละ
จริง มันแบบ
ก็จะ
เด้งออกมาอยู่เด้งออกมาอย่างนี้ต้องใช่แล้วนี่
เวกเตอร์คุยเนาะ
มาครับ
ลุงต่อยมัน
เอาข้าวไปก่อนนี่คิดผิดนะ3 3
อ้าวสีแดง ออกมาบ้างแบบนี้ก็ยังชั่ว
เฮ้ยเก่ง
แล้วก็สีเทา
อย่างนี้คุยกันได
เก่งว่ะคุณไม่เก่ง
้
ไปต่อไปโอเวอร์
เว้ย
ตีก่อนเลยเอาข้ามหมดก่อนที่มาแล้วน้อง
นี่เต็มตีพิเศษ
ได้ผมฟังพี่
เอ้ย US back
ผมโค้อยู่แล้วฟังโค้ชเสมอ
ใส่กันเชียววะ
ไม่รู้กูจำไม่ได้เลยซ้ำว่ามันไม่รู้ในกองเหลือใบไหม
ดูในมายึดเบิกออกอ่ะ
ไม่มีหรอก
น้องเอ็มไ
มีว่ะ
ไม่กล้า
สตูเคียแล้วก็สีเทา
เฮ้ย แค่28เองนะ
สีเหลือง
100 ล้านส่งมันไปเกิดดิ
เราลาไปแล้ว
ไม่ได้หรอ
ผมชิคใส่เขาไปแล้วตั้งแต่เกียร์สอง
งั้นชี้ส่งมันไปเกิด
กายปะ
ไม่กล้า
โนกาโต
วิทิกเกอร์นี่คืออยากได้ปะล่ะไปเนี่ยอยากได้ปะล่ะ
อันปลอมอ่ะกูว่า
อันนี้ใช่ไหมนี่
กระรอกว่ะ ที่อยู่ในมือกูแล้ว
ไหน
ฟูเลยใช่
สาม
ใช่สีแดงสีแดง
ใช่ใช่
แล้วไม่ได้ไป
สีแดงใช่นะฟู
กูไม่ได้เอาจริงด้วยแหละ
มันจะไม่มีขอบขาวๆเห็นไหม
โอเค
หรือว่าขอบคุณมากครับที่ของให้
เราไม่เอาจริงได้ไงเล่นเลวาน่า
เอ็มไพแล้วก็
เราไม่ใช่เกียร์สี่
เอา
ได้เหรอวะ
มึงจะกลับไปเล่นเกียร์สามแล้วเหรอ
เอ้ย แน่นอน เจอกูที่แพ้เริ่มหัว
โอ้สีแดงมาอีกแล้ว
สีเหลือง
มาอีกแล้วล็อกอากูล
ลองอากูลสีน้ำเงินใช่ไหมโอ้น้ำเงินคุ้มจัดๆเลย
ของแพงของแพง
แล้วก็เอ็มไพ
ไอ้ตัวนี้เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
โอ้ของแพงเขาบอกแล้วนะครับแพงก็แพงเลย ก็ใส่ว่าตัวหลักออกครบอยู่นะบล็อกนี้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ออกครบอยู่สีม่วง
ล็อกอากูล
สองใบ
เนี่ยขโมยเลยเนี่ยเจ้าของร้านแม่
แล้วมันเป็นเดี๋ยวนะ
อ้าวสีแดงแตกแล้ว
อ๋อ FR ออกสองอันว่ะบอกนี้
ออกใช้คำว่าฟู
ใช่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 
ผมพูดไม่ถูกเหมือนกันคือมันจะมีขอบทองใช่ไหม
FFR อ่าใช่
มันจะมีขอบทอง
กับทองกับขอบเงิน
ขอบเงิน ขอเป็นขอบชีสได้ไหม
มาอีกแล้ว
โอ้นี่ไงมาอีกแล้วใช่ไหม
อันนี้ฟู
จั่วได้
ฟูเฟรมก็ใช่เลย
บาลันเชอร์ ถึงที่ในมือ
โอ้เร็วเว้ย
เฮ้ย
เอาหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยทิ้งไว้เลย
โอเคนะครับแสดงว่าไม่แตกนะครับผมแต่ว่าได้
เปิดก่อนนะครับ
frame rate ได้ก็โอเคนะครับ รอบนี้คนที่ว่า แยกค่อนข้างคุ้มหน่อยนะครับออกเยอะ
ไอ้คุณจะบอกว่าวงที่เราไม่คุ้มหรอครับ
วงที่แล้วแดงคุ้มครับวงนี้แดงไม่คุ้มเลย
โอเค FFR ครับนับให้ครับขอบคุณ
นะ
4 ใบ
ครับ
ครับ
โอ้แต่ว่าก็เฉลี่ยดีนะ4ใบสีม่วงเท่าไหร่ครับ
แล้วก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
โอ้สีม่วงโอ้โห1 2 3 4 5 6 7 7สีม่วง7สีแดง4สีเหลือง
ไม่ใส่ไม่ได้
อันนี้หก
5 น้ำเงิน6
เสีย
เอ้ยเขียวหกเขียวหก
เทา เขียว6
อันนี้
สมวัว
สี่ใบ
โอเคนะมันตอนนี้ครับคุณได้แล้ว
โอเคไม่เป็นไรก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมมาวง2จบแล้วนะครับผม
มา ดูว่าทำงาน